รีวิวครีมซองเซเว่นถูกและดี Garnier Pro Collagen Booster Serum ตัวนี้ดียังไงแชร์ให้ฟังในคลิปนี้ครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ กลับมาพบกับน้องโก้นะครับที่ Channel Hugo Bearrry กันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้จะมารีวิวครีมซองเซเว่นถูกแล้วก็ดีอีกแล้วนะครับ เป็นตัวใหม่ที่กำลังมาแรงมากๆนะครับจากแบรนด์การ์นิเย่นะครับนั่นคือเจ้าไอเทมนี้นั่นเองนะครับตัวนี้เป็น Garnier Pro Collagen Booster Serum นั่นเองนะครับหลังจากน้องโก้นะครับได้ใช้ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์แล้วนะครับเจ็ดวันที่ผ่านมาน้องโก้รู้สึกว่าอย่างไรบ้างนะครับมีผลลัพธ์มีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ที่จะเอามาแชร์กันนะครับติดตามชมกันได้ในคลิปนี้ แต่ก่อนจะไปชมน้องโก้ฝากกดติดตามกด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วย ถ้าใครกดเรียบร้อยแล้วนะครับติดตามชมกันได้ในคลิปนี้เลยครับสำหรับเจ้าการ์นิเย่ไอเทมเนี่ยนะครับเป็นไอเทมที่กำลังมาแรงมากๆนะครับแล้วก็มีใครรีวิวไว้เยอะมากๆ โดยเฉพาะพี่ต่ายนะครับแรปบีบมาแชร์นะครับหลังจากน้องโก้เนี่ยรีบเห่อของไปนะครับน้องโก้ก็รีบเอามาใช้นะครับจะได้รีบมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับสำหรับเจ้าไอเทมนี้นะครับเขาก็มีชื่อว่า Garnier Skin Natural Ageless White นะครับ Pro Collagen Booster Serum นั่นเองครับสำหรับคุณสมบัตินะครับของเจ้า Garnier Pro Collagen Booster Serum ตัวนี้นะครับเขาก็เน้นไปช่วยในเรื่องของการช่วยเติมคอลลาเจนนะครับจากการที่เราสูญเสียคอลลาเจนเมื่อเรามีอายุมากขึ้น พร้อมกับการเผชิญแสงแดดนู่นนี่นั่นนะครับมลภาวะต่างๆเนี่ยนะครับมันจะทำให้ผิวของเรานะครับเกิดฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็สิ่งต่างๆที่เราเนี่ยมองไม่เห็นใต้ผิวหนังนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเขามีส่วนช่วยในเรื่องของการช่วยเติมคอลลาเจนด้วยเจ้าตัวโปรคอลลาเจนที่เข้มข้นถึง สิบ เท่า ซึ่งมันมีความเข้มข้นมากๆนะครับเจ้าตัวโปรคอลลาเจนเนี่ยนะครับเขาจะไปทำงานนะครับให้กับผิวเรานะครับช่วยเติมคอลลาเจนลดความหย่อนคล้อยของผิวนะครับให้ผิวเนี่ยดูอิ่มดูฟูมากขึ้นนะครับแล้วก็ดูกระชับมากขึ้นนะครับและนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีเจ้าตัววิตามินซีอีกด้วย เจ้าตัววิตามินซีเนี่ยนะครับเขาก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะครับให้กับผิวเราแล้วก็อีลาสตินอีกด้วยนะครับและก็ช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความสว่างมีความกระจ่างใสลดฝ้ากระจุดด่างดำได้อีกด้วยครับและส่วนผสมที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับที่เขาชูโรงขึ้นมาเลยนะครับก็คือสารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะครับเจ้าตัวสารสกัดจากเมล็ดองุ่นเนี่ยมีความสำคัญมากๆแล้วก็มีประโยชน์มากๆก็คือช่วยในเรื่องของการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยมีความสดใสดูแลในเรื่องของริ้วรอยได้อย่างดีอีกด้วยครับต่อมานะครับเรามาดูกันที่เนื้อสัมผัสของเจ้าเซรั่มตัวนี้กันบ้างดีกว่านะครับจากที่น้องโก้ได้ใช้นะครับน้องโก้ต้องบอกว่าเนื้อเซรั่มตัวนี้นะครับทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับเป็นเนื้อเซรั่มที่ออกใสๆขุ่นๆเหลืองๆนิดนึงนะครับแล้วเวลาเกลี่ยเนี่ยสามารถเกลี่ยได้ง่ายแล้วก็เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวได้แบบดีมากๆนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับคนที่เรามีอายุมากขึ้นนะครับเราจะสูญเสียทั้งคอลลาเจนความชุ่มชื้นแล้วก็อิลาสตินต่างๆนะครับใต้ผิวหนังเนี่ยนะครับเจ้าตัวนี้นะครับน้องโก้รู้สึกว่ามันช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ดีมากๆแล้วก็ที่สำคัญคือหลังจากทาไปแล้วนะครับผิวจะรู้สึกว่ามันเนียนมันนุ่มมันดูชุ่มชื้นมากขึ้นแต่ก็ ไม่ได้เหนียวเหนอะหนานะครับรู้สึกว่ามันบางเบาแล้วก็ซึมลงสู่ผิวได้รวดเร็วมากๆครับต่อมานะครับเรามาพูดกันถึงเรื่องผลลัพธ์จากการใช้เจ้าตัว Pro Collagen Booster Serum ตัวนี้จาก Garnier นะครับจากที่น้องโก้ได้ใช้มานะครับในช่วงแรกเนี่ยนะครับน้องโก้ต้องบอกว่าในช่วง สามสี่ วันแรกเนี่ยน้องโก้ยังไม่รู้สึกอะไรกับเจ้าตัวนี้นอกจากในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวอย่างเดียวเท่านั้นนะครับแต่หลังจากประมาณ สี่ห้า วันแล้วนะครับน้องโก้รู้สึกว่าเจ้าตัวนี้นะครับนอกจากเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวแล้ว ผิวมันดูนุ่มขึ้นจริงๆครับคุณผู้ชมคุณนุ่มแบบนุ่มจริงๆนะครับแล้วมันก็ดูชุ่มชื้นมากขึ้นนะครับและสิ่งที่สำคัญคือช่วงนั้นนะครับน้องโก้รู้สึกว่าผิวนะครับมันมีความโทรมๆเล็กน้อยนะครับก่อนที่เราจะใช้เจ้าตัวนี้นะครับมันมีความโทรมๆเล็กน้อยมันมีความแบบพักผ่อนน้อยมันมีความแห้งๆยังไงก็ไม่รู้นะครับแต่เจ้าตัวนี้นะครับน้องโก้รู้สึกว่ามันช่วยฟื้นฟูผิวได้อย่างดีมากๆทำให้ผิวเนี่ยรู้สึกว่ามันดูสดใสขึ้นจริงๆแล้วก็ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวดูนุ่มดูเด้งดูฟูขึ้นได้จริงๆนะครับแต่ต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้นะครับน้องโก้มายังไม่เห็นผลในเรื่องของริ้วรอยสักเท่าไหร่นะครับด้วยความที่น้องโก้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีปัญหาริ้วรอยแบบชัดเจนขนาดนั้นนะครับมันจึงตอบได้ยากมากๆในเรื่องของริ้วรอยนั่นเองนะครับสำหรับวิธีการใช้เจ้า Booster Serum Pro Collagen ตัวนี้จาก Garnier นะครับน้องโก้จะบอกว่าเจ้าตัวนี้นะครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมนะครับมีโทนเนอร์หรือว่ามี essence ที่จะต้องใช้นะครับคุณผู้ชมสามารถใช้ก่อนแล้วก็ตามด้วยเจ้า Booster Serum ตัวนี้จาก Garnier ได้เลยนะครับทาให้ทั่วผิวหน้าแล้วก็ลำคออีกด้วยหลังจากนั้นนะครับคุณผู้ชมสามารถทากันแดดแล้วก็ออกจากบ้านได้เลยแต่ถ้าคุณผู้ชมนะครับไม่มีโทนเนอร์หรือว่าไม่มี essence นะครับสามารถใช้เจ้าตัวนี้หลังจากทำความสะอาดผิวหลังจากล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยได้เลยนะครับและที่สำคัญคือเราจำเป็นที่จะต้องใช้ประจำแล้วก็ต่อเนื่องถึงจะเห็นผลในเรื่องของริ้วรอยได้อย่างชัดเจนมากขึ้นแล้วก็อย่าลืมทากันแดดควบคู่ด้วยนะครับและนี่นะครับน้องโก้ก็มารีวิวให้ฟังนะครับสำหรับผลลัพธ์จากการใช้เจ้าตัว Pro Collagen Booster Serum ตัวนี้จาก Garnier นะครับน้องโก้รู้สึกว่าเจ้าตัวนี้นะครับจะตอบโจทย์มากๆถ้าคุณผู้ชมนะครับเป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องของริ้วรอยนะครับอาจจะเป็นริ้วรอยเริ่มต้นนะครับอาจจะยังไม่ได้กังวลมากๆนะครับแล้วก็ผิวที่ดูแห้งดูขาดความชุ่มชื้นแล้วก็ขาดความสดใสนะครับเจ้าตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆที่น้องโก้อยากแนะนำครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้หวังว่าทุกคนน่าจะชอบแล้วก็น่าจะได้รับประโยชน์กันมากๆนะครับก่อนจะไปนะครับก็อย่าลืมกด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้ไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย